สวัสดีค่ะ พี่น้อง มา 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 ไปเก็บอันต้นกระเทียม ย่างมาได้ครึ่งทางแล้วล่ะ มาเบิ่งบรรยากาศ เก็บหม่องเก่านั่นแหละ มาค่ะพี่น้อง ต้นกระเทียมป่า อากาศเย็นๆ อยู่วันนี้ เหมือนแดดจะออก เขาเฮ็ดหยังเนาะหม่องนั้น คนหลายหลาย คู่ไผคู่มันผู้เฒ่าหั่นนะ <laughs> มาค่ะ โอ้ย กำลังออกแบบหลายเลย หลายหั่นล่ะเนาะ เออ มันหิมน้ำพร้อมหั่นนะ แต่เราจะได้แค่ดอกมันดอก มาค่ะ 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 อย่ามีผู้บ่าวมาเด้อ แถวนี้เด้อ <laughs> เบิดหลายแหละ แต่เราจะได้ดอกมันพี่น้อง ดอกมันยังมีออกคักดอก นี่ มานี่ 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 อึ๊บ ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง เบิ่ง หลายคักแฮง เบิ่ง น้ำไหลใสเย็นเห็นตัวปลา <laughs> มาพี่น้อง มา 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 มาค่ะ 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 สวัสดีอีกครั้งค่ะ มา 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 โอ้ย ไกลโพดเนาะ มา เลยเอาตัวที่อันเป็นอวบๆ นั่นนะพี่น้อง มาค่ะ มา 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 อึบ มาตั้งใหม่ อึบ โอ้ยเนาะ อย่าล้มเด้อ เลือกเอาที่เป็นอุบๆ มันน่ะนะพี่น้อง สวยเลือกได้ <laughs> มันงามงามพี่น้อง กำลังออกอันดอกมันนะ มา หน้านั่นจูงมาผ่านมา <laughs> เบิ่งเฮามันเว้าผู้เดียวอีก <laughs> ว่าก็เนอะมันนี่ โอ้ยเนาะ เวรกรรมเอ้ย <laughs> สิเอาไปผัดมื้อนี้นะ ผัดเสือกุ้งไปกินหม่องทำงานพี่น้อง ผัดเสือกุ้งกับหมู เอาตัวที่มันดอกกำลังออกอันนั้นเนาะพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอแล้ว บ่เอาหลายดอกพี่น้องเอ้ย เห็นไหม ถ้าหลายหลายก็ย่านไปกินอันหม่องทำงาน ถ้าไปทำงานน่ะย่านเขาสลบนะ <laughs> แต่มันก็บางคนเขาก็กินอยู่ ฝรั่งก็ได้ เดี๋ยวมา มา มา มาทางนี้บัดนี้ อึ๊บ โอ้ย เขาเว้าหยังกันเนาะ ว่าพื้นข่อยบ่ มา มาตรงนี้ มาตรงนี้ ก็อันเห็นเขาอันลงเลยอันเฟซบุ๊กเนาะ ว่าแต่ดอก ว่าแต่เป็นอันเบอร์กระเทียมป่า เบอร์กระเทียมป่า มันสิมีอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง กินแล้วนะ เออ เป็นพิษโตนะคะว่า แต่เฮาก็ยังบ่เคยเห็นดอก ต้นมันสิแปลกๆ ต้นแปลกเฮาก็มีเอามันเสียเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทางพุ้นแห่งงาม บ่ย่างไปดอก พอละ พอละ ได้หลายละ เดี๋ยวมาหม่องนี้อีกก่อนซะ บางคนเขาก็เอาไปเอ็ดส้ม แต่เฮามักอันผักโบเอ็ดส้ม เอ็ดแล้วก็ปิ้งปลากับข้าวเหนียวเนาะ เออ ดองไว้ เอ็ดส้มบ้าน คือบ้านเฮาละ ใส่ตู้เย็นไว้ ค่ะพี่น้อง พอละ ได้หลายละ พอละ ได้หลายละ สิอันแวะไปซื้อขนมปัง บอกผู้บ่าวแล้วค่อยสิเลยไปซื้อช็อปไปซื้อขนมปัง มาค่ะ ก็เป็นป่านี่แหละ หรือมีเห็ดกระตัน เดี๋ยวบ่เบิ่งเห็ดกระตันดู <laughs> แต่มองเข้าไปทำงานมื้อนั้นน่ะ เลิกงานมาเห็นเห็ดกระตันพอดี โอ้ย ก็เลยแวะเอาซะ แกงเสือกับหน่อไม้ มึงทำบุญกับอากาศดีดีพี่น้อง เป็นป่าเด้ เป็นคลองคัก ก็ตาเอาอันกระด้งมาซ่อน อันกระด้งเขิงมาซ่อนเนาะ เป็นกุ้งเป็นปลาน้อยนะ หลายเด้ แต่บ่กล้าซ่อนดอก เดี๋ยวอายเขา ฮัลโหล เขาเห็นหน้าว่าผู้เดียว เขาเลย say hello morning ใส่เฮา โอ้ย เบิ่งเกิบเพิ่นเก็บกระเทียมกับพี่น้อง เห็นละ ไปละ ไปละ มาแล้ว มาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งอันต้นอันดอกไอ้ที่เฮาไอ้เว้าอันแมกโนเลียนะ เรื่องดอกงามงาม กำลังออก เออ ที่ก่อนตอนพู้นที่เฮามายังมี งามแฮงแท้ๆ คักคักนี่พี่น้อง ดอกมันเป็นออกสีม่วงๆ นี่ งามงาม มันก็ส่องเบิ่งเฮาแล้วหน้าต่าง เพราะมันเอ็นหยังเบิ่งงามคักเลยพี่น้อง นี่คืออันบ้านเฮาดอกกระเจียว เอ้ย ดอกไอ้ ดอกแม่นหยังนะ ดอกอัน ดอกอ้อยามแล้ง อันยามเกี่ยวข้าวแล้ว ดอกจานบ่ เออ สีแดงๆ นี่งามแท้พี่น้อง มันอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนคัก มีแต่ดอกทั้งหมดเลยนี่ค่ะ งามค่ะ <laughs> ยายนั่นเลยส่องเบิ่งว่าอีอันนี้มันเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ว่าผู้เดียว นั่นแหละ โอ้ย เกินว่าดุล้างเนาะ อันนั้นก็ได้ล้างรถ เบิ่งอันต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ดอกคนละแนวเลยพี่น้อง เออ ดอกไม้คนละชนิด ดอกคนละแนว พะนะก็ โอ้ย โอ้ย อุกนำเจ้าของผากเด้ <coughs> นี่ อันนี้ก็งามพี่น้อง ดูนี่ เออ บัดอ้อแล้วล่ะ เป็นพุ่มเต็มงามหอมแท้ได๋ เออ หรือว่าคือกันบ่ แต่คนละชนิดบ่ บ่ คนละอันนั้น เห็นบ่ ดอกมันบาน งามแฮง งาม ซ้อนพี่น้อง คักคักคัก ซ้อนงาม